สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ เช้านี้นะครับเรามาจัดส่ง SK 135 SR นะครับ ไปหนองแขมกทมนะครับ รถสวยสภาพดีเลยครับคันนี้ Kobelco SK 135 SR นะครับ ขอบคุณสำหรับ Inbox ท่านที่โทรสอบถามเข้ามานะครับ คันนี้ปิดการขายแล้วนะครับ ท่านที่สนใจรถขุดนะครับ ขนาด 12 ตันนะครับ ตอนนี้เรายังมี SK 120 Mark V นะครับ ท่านที่สนใจมาดูรถได้อำเภอเมืองนครปฐมนะครับ หรือว่าโทร 0824446059 นะครับ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะครับ คันนี้เป็น 135 ครับ สภาพเดิมๆนะครับ
ขึ้นแบบโหดเลยอะ
คันนี้ถือว่าแรงเร็วเลยนะครับ ระบบการทำงานดี ช่วงล่างก็สวยนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นช่อง YouTube ฝากกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่นะครับ เราก็จะโพสต์นะครับ อยู่ในช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจนะครับ ช่อง YouTube ช่อง TikTok นะครับ ตอนนี้ปิดการขายแล้วนะครับ 135